ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปกับวันนี้พาทุกคน มาตกปลาปลาช่อนหน้าดินด้วยเหยื่อสดกันเออไส้ไก่ไส้ไก่เห็นมีหลายคนเลยบอกว่าให้ผมตกเหยื่อสดดูมั่งปลาช่อนปลาชะโดชะโดไม่ไม่แน่ใจยังไม่มีหมายแต่ว่าเราเจอหมายปลาช่อนแล้วครับสำหรับตกหน้าดินก็คือ ที่ที่ผมเคยมาตกปลานิลครับแต่ว่ารอบที่แล้วผมตกตรงนู้นแต่ปรากฏว่านี่ครับผมเจอ หมายลับหมายทางเข้าลับ <laughs> เพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วหมายโคตรสวยอ่ะโคตรเหมาะสำหรับแบบตกปลาหน้าดินนะเลยแต่ว่าเราต้องลุยหน่อยนะเพื่อเข้าหมายอ่ะดูโคตรรกอ่ะ ขอลุยกันแป๊บนึง ผมว่าวันนี้น่าจะมีตัววันนี้เอามาทั้งหมดสามคัน spinning ตกแบบ no sinker rig <laughs> no sinker rig นี่หมายมันโคตรแบบวังเวงอ่ะ รอบที่แล้วมีคนมาตกอยู่นะผมเดินมั่วๆเนี่ยแหละแล้วก็มาเจอทางเดินแล้วก็มีน้าเขาตกอยู่ข้างในเขาบอกว่าไม่ได้ <laughs> น่าจะตกน้ำแล้วแหละเฮ้ยดูดิปลานิลขึ้นเต็มเลยทุกคนเห็นปะ นั่นเห็นปะมันฮุบอากาศอยู่อะ หลายตัวเลยวะปลานิลปลานิลอันนี้เป็นหมายปลานิลนะ แต่ว่ามันน่าตกปลาช่อนอะเพราะว่ารอบที่แล้วผมมาสำรวจนะมีเสียงปลาช่อนกัดด้วยมีหลายตัวอยู่โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนี่ครับ ถึงหมายแล้วเป็นไง ดูหมายดิแม่งเอ้ยเคยดูน้าต่องไหมน้าต่องคนตกปลาที่ชอบตกแบบหน้าดินปลาช่อนเลยหมายแบบนี้เลยดูดิใช่เลยเนี่ยหมายที่ตามหาชัดๆแต่ว่าปลานิลแม่งเป็นขโยงเลยฮะเราอาจจะมาผิดงานว่าคุณน่าจะมาผิดงานอะปลานิลแม่งลอยหัวเต็มเลยดูดิเพียบเลยแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอคนของอ่ะรอแป๊บหนึ่งทุกคนตัดภาพไป แล้วก็ไม่หยิบแบบทีเดียวมาเนาะ เพราะว่าต้องถือกล้องด้วยไงถ้าไม่ถือกล้องนะผมหยิบมาหมดแล้วเนี่ยยาโคตรคันอะ ยาเป็นแบบยาขนๆอ่ะโอ้โหยิบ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 เลยทุกคนวันนี้เรามีของครบเลยบอกเลยว่าแบบจัดเต็มวันที่เราจะเตรียมอุปกรณ์เราต้องทำการอ่อยปลาก่อนโดยการสาดเลือด เฮ้ยรอบที่แล้วผมมาตกหน้าดินนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะว่าต้องสาดเลือดแต่ว่ามันหาซื้อเลือดไม่ได้ทริปนี้ก็หาซื้อเลือดไม่ได้ครับแต่ว่าเราจะใช้สิ่งที่มีแทนนั่นก็คือเราใช้เลือดจากไส้ไก่มันพอมีนะเลือดแถวบ้านเราหาไม่ได้เลยทุกคนเนี่ยมันมีเลือดที่มันอยู่ในไส้ไก่อะ พอมีเหลืออยู่แค่นี้เดี๋ยวเราผสมน้ำแล้วเราก็ทำการสาดไปเลยปลาเข้าปลาเข้าเอาครึ่งเดียวก่อน เดี๋ยวเราจะสาดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็ไส้ไก่นะ หั่นมาละเอา รอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยมันกัดอยู่ตรงริมผัก เพราะว่ามันต้องอยู่ริมริมนี้ สาดไปตรงข้างๆนี้แล้วกันนะ เออนี่แหละอุ้ยเฉยๆอ่อยอ่อย ไม่ตรงริมเลยฮะตรงกลางเลยฮะช่างมันเถอะเลือดมันไม่ค่อยข้นนะเลือดมันเป็นแบบจางๆอ่ะเลือดมันน้อยลูกปลาแม่งมาลุมเลยเว้ย ลูกปลาซิวอ่ะ มีเลือดแล้วปลามันจะคั่งเดี๋ยวประกอบชุดเบ็ดแล้วก่อนตอนนี้ผมมาตกประมาณบ่ายอะประมาณตอนนี้น่าจะมันบ่ายครึ่งแล้วมั้งยังมีแดดอยู่นะก็เลยต้องเอาร่มพกติดมาด้วยวันนี้ก็ตั้งใจว่าตกประมาณกี่ชั่วโมงอะประมาณถึงหกโมงอะมีเวลาประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงอะทุกคนหวังว่าจะมีแต้มนะ โอเค มันมันได้แค่นี้ <laughs> มันยาวได้แค่นี้โอเค เก้าอี้เก้าอี้ สุดยอดครับพี่น้อง เออ โคตรร้อนเลยตรงเนี้ย แม่งอับอับหายใจไม่ให้ออกส่วนวิธีการต่อสายหน้าของเราก็พอดีไปดูน้าต๋องมาน้าต๋องมาเห็นเขาใช้วิธีหนึ่งก็คือเป็นแบบต่อทุ่นไร้สารคือแม่งอย่างเฟี้ยวต่อแบบตะขอธรรมดาเนี่ยแหละแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วก็ใส่ทุ่นวิ่งไปเวลาปลากินมันจะได้ดูง่ายๆหน่อยปลาไม่ระแวงหรอกเพราะว่าทุ่นเรานี่ปล่อยวิ่งอิสระไม่รู้ดิไม่เคยตกเหมือนกันอันไหน work ไม่ work ไม่รู้ครับตะขอใช้วันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะเอ็นยี่สิบปอนด์ ไม่น่าจะขาดหรอกมั้ง มันจะกินหรือเปล่าเนี่ยมันจะกินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยแต่ถ้าไม่กินเรามีแผนสองทุกคนอาจจะสงสัยว่าอะไรคือแผนสองเดี๋ยวเอาให้ดูเอาคำโตๆเลย อันนี้หัวใจไก่ ชึบแล้วก็ตีเลยครับไร้สารสไตล์ทุ่นไร้สารนี่มันจะวิ่งได้แบบนี้ ไอ้สัสโอ้ลูกปลาทั้งนั้นเลยดูดิโอเคครับขอแก้วิธีนี้อาจจะไม่ค่อย work เดี๋ยวทุ่นออกดีกว่า เราต่อตะขอ pure ๆเดี๋ยวทุกคนเอา pure ๆนี่แหละ เออนั่นแหละ น่าจะ work อยู่โอเคแล้วก็เปิดหน้าลอกไว้ หวานเจี๊ยบไป ได้เวลารอถ้าวันนี้ไม่กินเรามีแผนสอง <laughs> นี่ครับน้ำปังปั่นไผ่เขียวเก้าศูนย์ศูนย์สามไม่กินก็ปานินมึงเจอกูเดี๋ยวรอให้เวลามันสักประมาณสักห้าโมงแล้วกันหกโมงไม่กินก็นั่นแหละเฮีย เฮ้ย มีฟองเว้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาดุกปะวะมีฟองเว้ยเฮ้ยพูดแล้วก็เตรียมสวิงเลยดีกว่า กูต้องได้ตักแล้วว่าวันเนี้ย อืมมาแน่สัตว์มาแน่วางไว้ standby รอเลย
A few moments later.
อีกเยอะบ่ายสองสามสิบสอง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ว่ามีปลาขึ้นอยู่วิ่งไปวิ่งมาอยู่
เป็นไงบ้างวะ
ไม่มีเฮียเลยเลย
เดี๋ยวก็แดก
ขอบคุณที่มีกำลังใจให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลานินเว้ยปลานินไซโบเว้ยเฮียประมาณฝ่ามืออ่ะกูมีแผนสองกูมีแผนสองที่เมื่อกี้ปลานินตัวเบ้อเลย อันนี้ผมไม่ได้โม้นะหรือไม่ก็ผมตาฝาดอะผมนั่งอยู่สักพักใช่ป่ะ เหมือนเห็นปลาทับทิมว่ะ
มึงไหวไหม
หรือตากูฝาดก็ไม่รู้ว่าตัวแม่งส้มๆแล้วแม่งว่ายผ่านไปอะอาจจะหลอนเพราะว่าผมน่าจะหลอนแล้วทุกคน Damn what the fuck มันปลาอะไร เดี๋ยวดอกนี้เราจะหวดไปนู่นเลยดูกันว่ามันจะมีปลาอะไรมั่งเอาแบบไกลๆนะ โอ้ ย ปลานิลล้วนเลยแค่ มันคงจะแบบตื่นคนอะไรเห็นคนมันไม่ยอมเข้ามาใกล้อย่างเงี้ยเฮีย สองจิตสองใจนะกูจะเปลี่ยนเป็นตะกร้อเนี่ย
A few moments later.
ไม่มีห่าเลยเลยครับ เอ้ยชีวิตสุดท้ายก็ต้องมาจบที่ตรงนี้สินะอ่าอ่าแม่งเอ้ยไม่กินเลยทุกคน เงียบแบบไอ้เหี้ยเงียบกิ๊บเลยอะตกคลองใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปหาหมายสำหรับตกปลาช่อนหน้าดินใหม่นะ แม่งไม่ work ว่ะไม่กินเลยอะพูดแล้วท้อเลยครับเดี๋ยวตรงนี้เรามาหมายใหม่แล้ว หมายนี้นี่บอกเลยว่ายังไงก็กินแต่บรรยากาศดีมากเลยอะ มันมีชะโดนะตรงเนี้ย ถึงกับหนีมาตกคลองใหญ่เลยอะเดี๋ยวลองตรงนี้ดูมีแน่ๆยังไงก็มีอย่างน้อยวันนี้ผมก็ต้องได้สับสักทีแล้ววะน้ำแรงเดี๋ยวเราปั้นเหนียวๆหน่อยดูรอบนอกดิมันเป็นยังไงลูกปลาสวายเพียบเลยวะ ดูดิ กลางน้ำเลยอะ ลูกปลาเต็มเลยอะ เดี๋ยวถ้ากินเดี๋ยวค่อยวิ่งมาวัดแล้วกันนะเฮ้ย มาแล้ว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 ดึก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 ใหญ่เลย เอ้ยนะโอ้ ดึกดึกใหญ่เลยฮะ อะไร อะไรมีไซส์มีไซส์ แทนแทนแทน ปลาสวาย แทนแทนแทนโอ้ยกดกดไอ้สัตว์ โอ้ยไซส์ดีดู นี่ครับปลาสวาย <laughs> กินง่ายเลยวะ ไซส์กำลังโตเลยเดี๋ยวปล่อยไปแล้วกันนะช่วงนี้สวายมันกำลังออกเต็มเลยลูกสวาย พอได้เยอะครับทุกคน ไซส์งามเลย ดีกว่านั่งเงียบหรอวะลงไปแม่งกินเลยอะ กลางฝูงกลางฝูง เฮ้ย ยังกินเลย <laughs> กูเพิ่งได้นั่งเมื่อกี้ไม่เอาแล้ว ดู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  นะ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  นะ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  เอาเลยเอาแล้ว เอาแล้วปลาอะไร ไหนปลาวะสัตว์ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเอาแล้ว ได้แล้วได้มันละ ได้มันละ ดึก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  ได้มันละอยู่แล้วแหละ อยู่แล้วแหละ อืมอยู่ อยู่เอ้ารู้แต่เหี้ย ไอสัตว์ลงไปเมื่อกี้ไม่เอาแล้ว <laughs> ยี่สวายโคตรเยอะเลย นะ เนาะ เนาะอยู่ดิ อยู่ดิ ใหญ่เหมือนกันว่ะตัวนี้ ไอ้เหี้ย เหมือนกันเลยแต่เอ้ยเพียบเลยวะสวายเพียบเลยอะ อะไรวะ เฮ้ยหลุดแล้ว เอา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  พอได้เยอะ มันแม่งแม่งไม่สู้เลยเหี้ยมันใช่ไหม มันใช่ไหม ต้องปั้นแบบว่าเหนียวเหนียวเลยอะ โยนได้หลายรอบ แม่งไม่มีความตื่นเต้นหาเหวอะไรเลย <laughs> โยนกินโยนกิน ดูนะดูนะเดี๋ยวดูว่าแม่งกินเร็วขนาดไหน <laughs> ดูนะดูนะ นะ <laughs> ไอ้เหี้ย ดูดิเหี้ย อยู่ มันกินโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย นะดูดิ นี่ครับตอนนี้ผมย้ายมาที่ใหม่แล้วเฮ้ยแดดก็ไม่มี สวายบอกกูรับจบอีกแล้วหน้าดินแม่งตกไม่ได้แม่งเล่นสวายอีกแล้ว สวายรับจบ กินกระจายอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอตัวใหญ่กัน มันมีตัวแบบไซส์แบบไอ้ด้องไอ้ด้องอ่ะ มีอยู่แต่บรรยากาศมันก็ดีนะ ยี่กินโคตรไวอ่ะดูดิ นั่นนั่นนั่น สุก มาไอสัตว์มา กูโยนไปเมื่อกี้โอ้ยดิ้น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 เดี๋ยวเปิดเบรกกัน เออนี่เบรกอ่อนหน่อยนี่นี่ดิ้นดิ้นไอสัตว์ดิ้น ดิ้นเหรอ ดิ้นเหรอโอ้ยมาอีกแล้วไอ้นี้แหละโคตรเยอะเลยเหี้ยลงไปไม่กินเลยถ้าเอาคัน ยู แอล มานะ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบรอให้มันโตกันไซส์นี้นะ รอกันอีกไม่นานอะรอบที่แล้วที่ผมมาตกอะเล็กกว่านี้อีกอันนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาไซส์หนึ่งแล้วเดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้กันเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำใหม่ กินง่ายเลยเว้ย ดูนะ แม่งกินเร็วขนาดไหนอะเดี๋ยวผมปั้นเล็กๆเลย โต ชุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ให้เลยยี่สิบห้าวิไอ้สัสโอ้โห ตีไปเลยยี่สิบห้าวิ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ เฮ้ยตัวนี้มีไซส์อยู่แล้วเนี่ย ดิ โอ้ยโอ้ยกดกดกด
วันนี้มึงว่างใช่ไหม
กดกด ไอ้เหี้ย พี่โคตรมันอ่ะ ยี่สิบห้าวินาทีอย่างมันนะครับทุกคนแบบนี้รอดยากครับเฮ้ยตัวนี้กินเม็ดโฟมสองอันไว้เพราะว่ามันกินลอย ระวังระวัง คมเหลือเกินเนี่ยดูไซส์ดิ ไปขอลองนับใหม่ดิแม่งกี่วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ้ย เก้า สิบเฮ้ยสิบวิว่ารอบนี้ไอ้เหี้ยดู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  สับอยู่ดิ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  อยู่ดิสิบวิครับเฮียยิ่งตกยิ่งยิ่งน้อย อ้าวไหนปลาวะ <laughs> เฮ้ยฝูงอยู่นู่นฝูงอยู่นู่น สวย เจ็ด แปด เก้า สิบ ไอ้ข่วยเอ๋ยประมาณสักยี่สิบวิได้กว่ามันจะกินอ่ะ เอาอีกแล้ว อืมโยโยคมคม คมเว้ยคมเว้ยคมเว้ย คมเว้ย เฮ้ยแรงดีตัวนี้แรงดี พอได้เยอะพอได้เยอะตัวนี้เฮ้ยตัวนี้แรงดีเฮ้ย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 ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ย shit โอ้ shit โอ้ shit มาว่ะ <laughs> เอ้ยหล่นไปแล้ว เพิ่นนะเนี่ยมันเพิ่นนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาเหยื่อเพิ่มเดี๋ยววะต้องปั้นแน่นๆหน่อยนะน้ำมันแรงอยู่ เหยื่อมันจะได้เกาะตะกร้อ ก็ลงไปมันน่าจะแบบ ลุมอ่ะเฮียลุมโตจีนแน่เลยวะลงไปอ่ะเพราะว่ามันกินไวมากเลยอ่ะ ลงไปคือแบบซัดกันนัวลงไปมันน่าจะแบบ เอ๊ะเห็นปะกินแล้ว เอ๊ะเห็นปะลงไปเมื่อกี้เนี่ย ต้องให้มันเด้งแรงๆก่อนอย่างนี้โดน ชื้อโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โคตรมัน โคตรเยอะเลยเหี้ย โอ้ยตัวนี้แรงดีตัวนี้แรงดี โอ้ยดูดิ ชึบ โอ้ โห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 ไอ้นี่แน่เลยนี่นี่นี่ไอ้ตัวนี้แดกดุเนี่ยตัวนี้แดกดุมันอยู่ท้องมันเนี่ยแดกเหยื่อกูชัวร์ไซส์เล็กๆแบบนี้มันกินกินได้ปะวะอร่อยปะทุกคน มันแท้เว้ย มันแท้เว้ย เฮีย นี่เอาคันเดียวมาตอนแรกตั้งใจว่าจะลงสามคันนะเฮียกูพอเลยกูพอเลยสามคันนี่ขี้แตกแน่กูทำไมไม่เป็นปลานิลวะ ถ้าปลานิลนี่กินอย่างนี้หืม ไปไกลหน่อย อาจจะมีตัวใหญ่ โอ้ยผมโดนแล้วครับ นี่อุตส่าห์จับดีๆนะแต่แม่งเข้างิ่งๆข้างๆแม่งโคตรคมอ่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่ โอ้ยเฮ้ยตัวนี้แรงดีตัวนี้แรงดี ตัวนี้แรงดีเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใหญ่สุดเว้ยตัวนี้ใหญ่สุดตัวนี้ใหญ่สุด ใหญ่สุด ใหญ่สุดก็โตมานี่แหละเหี้ย เย้ ดูดิดูตัวดิ ตบไอ้ด้องไม่อยากจับเลยว่ะเหี้ยต้องมีคีย์มันนี่ผมพยายามจับข้างๆมันก็ยังตำได้นะเหี้ย นี่จับเงี้ย เนี่ยตรงข้างๆเนี้ยหลังๆเนี้ยแม่งยังคมเลย ไปเหยื่อยังเหลืองดูนะ <laughs> ไม่ปั้นเพิ่มด้วยเหี้ย แบบนี้สิมัน อืมเหยื่อเหลืองมันก็เอาเหยื่อเหลืองมันก็เอา หอยสักที เดี๋ยวจะสับให้ เอาดิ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  เอ้ยมือมือกูไวนะเว้ยมือกูไวนะเว้ยมือกูไวนะเว้ย มา เอามาปั้นเหยื่อใหม่เดี๋ยวนี้เลย เทคนิคของเราคือโยนไปไกลๆจะได้เยอะมันๆเพราะมันอยู่ไกลรับมือรอได้เลย เจอกูแน่ อยู่ยัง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 อยู่แล้วอยู่แล้วไอ้คนอยู่แล้ว อืม อืม อืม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 อยู่แล้วแหละ โชว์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 เรียบร้อยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้แม่ง แม่งแรงยังวะเอาแต่ติด เฮ้ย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  ตีไกลแล้วได้เยอะอย่างนี้เออต้องอย่างนี้หน่อยต้องหวานหน่อยเออต้องหวานหน่อย เออต้องหวานหน่อยเออได้แล้ว ตัวเดียวกันไหมเนี่ย รู้สึกเหมือน ในกระเป๋าจะมีที่ขี้ปลาไอ้เหี้ยกูลืมไปได้ยังไงโง่อย่างวะทำไมไม่หยิบมาใช้วะ ไหน จำได้ว่าใส่ไว้ในกระเป๋า ไอ้สัตว์นั่นไง <laughs> นั่นไง นั่นไงกูลืมไม่ได้ยังไงชีวิตดีขึ้นเยอะ อันแน่มันเล่นลิ้นไอ้สัตว์มันเล่นลิ้น อืมนี่นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องคมหน่อยมันต้องคมหน่อย มันต้องคมคมหน่อย เอ้ยเอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยกินเบาแต่ใหญ่เว้ย เฮ้ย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 ไม่ธรรมดาเว้ย เฮ้ยตัวนี้ไม่ธรรมดาเว้ย ตัวเอ้ยแรงแรงมันดีแรงมันดี <laughs> นี่ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยตัวนี้ใหญ่สุด ตัวนี้ใหญ่สุด ไหนที่ขี้ปลาดูดิ สวายเป็นไง เฮ้ย <laughs> โอ้โหโง่มาตั้งนานไอเวน สะดวกขึ้นเยอะ แล้วเราเปลี่ยนฝั่งมั่งดีกว่ารู้สึกเหมือนจะเบื่อแล้ว เอาฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้มันไหลไปตามน้ำไงเมื่อกี้มันทวนน้ำ เฮ้ยใหญ่ใหญ่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้ย ใหญ่อยู่ โอ้ย ตัวนี้มีไซส์อยู่ ได้อยู่อ่ะ อุ้ยยี่สกมันอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรครับนี่อะไรครับนี่ อะไรครับนี่ แม่งโคตรดีอะตัวเนี้ยแม่งกระชากไปเลยอะที่หนีปลากูอยู่ไหนวะผมแม่งดึงไปเลยอะแต่ตกใจหมดเลยเหี้ย เออนั่นนั่น นั่นนั่น อยู่หรือมั้ง ไม่วัดสักทีอ่ะเดี๋ยวดิมันใจเย็นดิเฮียปลามันกำลังต่ออยู่แต่มันตึกๆหลายรอบแล้วนะเออกูเห็นเหมือนกันเพื่อนกูว่านะปลามันน่าจะดูดตะกร้อแล้วสายมันขยับเพื่อนไม่น่าจะเกี่ยวที่ตัวเบ็ดนะปลามันกินนะมันจะดึงไปเลยเออจริงปะเนี่ยเออจริงดินี่กูตกหลายตัวแล้วเนี่ยกูได้เป็นสิบแล้วเนี่ยปลาสวายนะ กูรู้หมดแล้วว่ามันกินแบบไหนอะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
แต่ลองเปิดแบบเบรกหวานๆดิมันจะดึงไปได้ป่าวะไซเนี่ยมันตกสวายไซส์ใหญ่อะอี นั่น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  นั่น โอ้โหลั่นเลยกูลอกลอกกูลั่นเลย มันดึงไม่ออกอะดิเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเออ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมตัวนี้แรงดีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันกดมันกดไอ้ยี่มันกดอืมมันมันสู้ไอ้สัตว์มันสู้ไอ้ยี่มันลูกผู้ชาย
มึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
มามาไอ้สัตว์มึงมา มึงมามึงมาไซส์เดียวกันเลยต้องรอสักประมาณสักสองสามเดือนอะไซส์สักโลนึงน่าจะได้ไหนดูดิ กินคามือมันเป็นยังไง กินคามือ บายไปกับปาบ กินคามือกินคามือบายไปกับปาม <laughs> โอ้ย เฮ้ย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 ธรรมดาเว้ยตัวนี้ กินคามือเลย <laughs> โอ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยอันนี้พี่ใหญ่อันนี้พี่ใหญ่กินคามือเลย พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เฮ้ยมันว่ะกินคามือโอ้ยตัวใหญ่ตัวเบ้อเลยดูดิ ดูดิโอ้ยใหญ่สุดแล้วเนี่ย มันรักกักเลยอ่ะ อืมไป ไป ดอกสุดท้ายไปแล้วกลับแล้ว พอแล้วกูเหมือนไม่มีอะไรทำอ่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำจริงนั่นแหละ กินคามือ บายไปกับปาล์ม ไอสัตว์พอ พอแล้วพอกูเลิก ลาก่อน ค่อยว่ากัน พอแล้วเจอกันครับทุกคน